พี่คะตั๋วไปแม่สอดใบหนึ่งค่ะ
จองไว้ป่ะ อ๋อไม่ได้จองไม่มีตั๋วค่ะ
หนูเพิ่งรู้ว่าพ่อหนูป่วยหนูต้องรีบกลับบ้านอะหนูขอร้องเลยนะหาหนูใบหนึ่งนะพี่
เดี๋ยวน้องค่อยมาดูอีกทีนึงนะ
พี่คะ
น้อง เอาตั๋วพี่ไปก็ได้
ขอบคุณนะพี่ ขอบคุณนะ ขอบคุณจริงๆอะขอบคุณนะพี่
เป้าหมายในชีวิตอาจเป็นเพียงการช่วยให้ใครสักคนมีความสุข กระทิงแดง
ได้โปรดมา
โปรดมันอีกครั้ง
ได้โปรดมามันอีกครั้งรวมกัน
ไม่แข็งวะไม่
เฮ้ย เฮ้ย ไอโปรเจกต์ที่เราจะต้องนำเสนออาจารย์อ่ะ มันต้องส่งมาแล้วเว้ย เราจะทำยังไงกันดีวะ คือมันยังไม่คืบหน้าเลยอ่ะ
เออ นั่นดิ เอายังไงดีอ่ะ
เฮ้ย เมย์เอาไงดีวะ
นั่นดิเราทำอะไรไม่เป็นเลยนะเว้ย
เออว่ะ
23พอเหอะ
พวกแกลองช่วยกันคิดเสนอความคิดเห็นกันหน่อยดิ
คิดออกแล้ว
อ่ะ ยังไงวะน้องต๋อง
ไม่รู้อ่ะ
โธ่ไอ้ต๋อง สมอง โอเค งั้นวันเนี้ยเราก็มาดูข้อมูลในหนังสือก่อนละกันที่เราจะต้องทำอ่ะ เออ
นี้งั้นเดี๋ยววันเนี้ยเรากลับไปอ่านที่บ้าน แล้วเดี๋ยวพรุ่งเนี้ยเรามาเจอกันที่นี่ที่เดิม โอเคปะ โอเคตามนั้นอะ
เฮ้ย ทำไมคะแนนสอบกลางภาคมันน้อยจังวะ ติด F แน่ๆเลยแม่ง โปรเจกต์งานก็แม่งเยอะอีก จะทำทันหรือเปล่าไม่รู้ drop ดีกว่าซะมั้ง โอ้ เดี๋ยวต้องไปบอกเพื่อนซะหน่อยดีกว่า
ตามบท
เฮ้ยน้องโดนัทพี่ว่า พี่จะถอนตัวจากโปรเจกต์นี้ว่ะ
ทำไมอะคะพี่เอ็ม
คะแนนกลางภาคพี่ออกมาไม่ดีเลยว่ะพี่ก็เลยว่าแบบ มันกลัวติด F อ่ะพี่ก็เลยว่าน่าจะ drop อ่ะ เออ
จะ drop ทำไมเนี่ย สู้ดิเรื่องแค่นี้เอง ผมยังสู้เลย
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
เฮ้ยมึงเอาไงดีวะ
ไม่รู้อ่ะ
งานก็จะส่งวันจันทร์แล้วอ่ะ
กูว่านะ ไม่รู้อ่ะ
อีก3 วันเองนะเว้ย
เฮ้ยเมย์ ตอนเนี้ยพี่เอ็มก็ไม่อยู่แล้วอ่ะโปรเจกต์เราจะเอายังไงวะ เนี่ยเราก็ทำอะไรไม่เป็นเลยอ่ะ
นั่นดิ เราคงต้องช่วยงานเท่าที่เราทำได้อ่ะ เนาะ
ใช่เพื่อคะแนนโปรเจกต์ของเรา พวกแกไม่ต้องคิดมากนะเว้ยเรื่องพี่เอ็มอะ ถึงแม้ว่าตอนเนี้ยพี่เอ็มเขาจะไม่อยู่แล้วอะงานของเราก็ต้องดำเนินต่อไป ยังไงเราต้องทำให้มันเสร็จ มันไม่เสร็จไม่ได้แล้วเข้าใจปะเพราะมันจะเสนอแล้ว แล้วก็ ถึงไม่มีเขาเราต้องทำได้
อืมใช่เราก็เห็นด้วยนะเว้ยตอนนี้เราก็แค่ช่วยๆกันคิดช่วยๆกันทำเดี๋ยวงานมันก็เสร็จเอง
อืมงั้นเราก็เริ่มทำงานกันเถอะ
เอาไปเลยเนี่ยหนังสือใครเนี่ย
ได้โปรดมามัน
เหนื่อยเลย
เย้ งานเสร็จแล้ว
เฮ้ย ในที่สุด มันก็เสร็จสักที จริง ฟิน
Who let the dogs out? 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 Well, the party was nice, the party was pumping. And everybody
เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป